นี่นาย นี่มันเรื่องอะไรกันน่ะ ทำไมถึงมีผู้บ่มเพาะมากมายมาที่นี่ล่ะ พวกเขาต้องการจะฆ่านายอย่างนั้นเหรอ
ในที่สุดตระกูลหลู่ก็คิดจะฆ่าฉันจริงๆ ผู้อาวุโสหลู่เสาเฟิงในชีวิตก่อนที่ตระกูลหลู่ถูกทำลายนั่นก็เป็นพวกเขา ดูเหมือนว่าเขาจะไม่เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเลย
ซูฮาน แกอยู่ที่ไหน เข้ามาเลยสิ ข้าหลินซวนฮูพร้อมที่จะฆ่าแกแล้ว
หน่อยแน่ แกแค่ทำลายคอนเสิร์ตของฉัน ฉันจะไม่ปล่อยแกไว้แน่
นั่นมันหลินเอ๋อไม่ใช่เหรอ นี่ข้าช่างโชคดีอะไรอย่างนี้นะ ไม่คิดเลยว่าจะได้มาเจอหลินเอ๋อที่นี่นะ เออคือว่าคุณลินเอ๋ออย่าได้เข้าใจผิดเลยนะ ข้ามาที่นี่ก็เพื่อตามหาซูฮานก็เท่านั้น แต่หลังจากที่ข้าจัดการกับซูฮานเสร็จแล้วข้าอยากจะขอโทษคุณลินเอ๋อเป็นการส่วนตัวจะได้ไหม <laughs> เธอจะต้องตอบตกลงฉันอย่างแน่นอน ด้วยความอ่อนน้อมที่ข้ามีข้าจะได้ทั้งคุณหนูหรูและลินเอ๋อมาไว้ข้างกายข้า เฮ้ยนี่นะแกเป็นบ้าอะไรฮะ น้อยส่วนตรงส่วนตัวอะไรของแกวะ มาทำลายคอนเสิร์ตและยังมาพูดจาไม่ให้เกียรติเธออีกอย่างนั้นเหรอ คุณลินเอ๋อน่ะไม่มีทางชอบคนอย่างแกหรอกเว้ย เฮ้ยแกเป็นใครถึงกล้ามาทำแบบนี้กับข้า ข้าคือหลินซวนหูรุ่นที่ห้าของดับสุสานเลยนะเว้ย
<laughs> แกถามว่าฉันเป็นใครอย่างนั้นเหรอ ฉันน่ะเหลียงซูเว้ย ดาบสุสาอย่างนั้นเหรอ แกคงเป็นพวกเดียวกันกับพวกที่ตายในจินซี่ดวงเทียนสินะ
เฮ้ยน้อยแน่แกบังอาจดูถูกดาบสุสานของข้าอย่าอยู่เลย เดี๋ยวก่อน รุ่นที่ห้าเป้าหมายของเจ้าคือซูฮานจะเพิ่งใช้พลังในตอนนี้ ไม่อย่างนั้นพลังของเจ้าจะลดลง ส่วนเจ้าเด็กน้อย ฝีปากไม่เบานี่ เจ้าจะคุกเข่ารับผิดไหม หรือว่าจะให้ข้าหักขาของเจ้า
ฉันเหลียงซูไม่กลัวใครอยู่แล้ว แต่ถ้าคิดว่าจะให้ฉันมาคุกเข่าแล้วก็อย่าหวังเลย
<laughs> <laughs> น่าสนใจนี่ ดูเหมือนว่าดาบสุสาของข้าจะเงียบนานเกินไป พวกเด็กน้อยก็เลยกล้าท้าฝีปาก มันยิ่งตอกย้ำว่าข้าสูญเสียความน่ากลัวไปแล้วสินะ แกจะชื่ออะไรก็ช่าง มันไม่สำคัญสำหรับข้า เจ้าเด็กน้อย ข้าเป็นนักดาบมาถึงพันปีแล้ว ตอนนี้อาวุธของเจ้าถูกทำลาย แล้วเจ้าจะสู้กับข้ายังไงฮะ ข้าจะทำลายเจ้าด้วยดาบเล่มนี้ซะ และเพื่อเตือนทุกคนในโลกให้รับรู้ถึงความน่ากลัวของดาบสุสา เจ๊แล้วสิดาบมันมาเร็วมากเออฮะ ฮะ อะไรกัน
<laughs> ดูนี่สิดาบวิเศษของแกนะท่าแก ตอนนี้นะมันกลายเป็นเศษเหล็กไปแล้วล่ะ <laughs>
เฮ้ยใครกันมันบังอาจกล้าทำแบบนี้
จริงหรือเปล่า ที่คุณบอกว่าจะฆ่าฉันนะ
แกเป็นใครบังอาจมาทำลายดาบของข้า แกรู้ไหมว่าแกจะต้องเจอกับอะไร อาจารย์หลิน ชายคนนี้ก็คือซูฮาน
แกน่ะเหรอซูฮานนะ แกมัน ลูกเต่าหัวหดวะ เอาละไม่ต้องพูดมาก เรามาเริ่มกันเถอะนะซูฮาน นายคิดว่านายคู่ควรที่จะสู้กับฉันแล้วอย่างนั้นเหรอ
นี่แกอยากตายมากเลยสินะ ได้ข้าจะให้แกได้สมหวังซะ ในเมื่อแกกล้าพูดขนาดนี้ ก็แสดงว่าแกเตรียมใจไว้แล้วใช่ไหม แล้วแกจะได้รู้ว่าความตายมันเป็นยังไง ซูฮาน ลินซวนหูต้องการที่จะสู้กับเจ้า โดยใช้ชีวิตเป็นการเดิมพัน เจ้าจะรับคำท้าของเขาไหม
ท่านผู้อาวุโสหลู่ท่านจำไม่ได้หรือยังไง ว่าใครเป็นคนรักษาท่าน แล้วท่านตอบแทนผู้มีพระคุณด้วยวิธีนี้อย่างนั้นเหรอ รวบรวมคนจากดาบสุสามาฆ่าผมเนี่ยนะ
น้อยแน่แกบังอาจแกกล้าพูดแบบนี้กับผู้นำตระกูลลูได้ยังไง แกรู้ไหมว่าแกโชคดีแค่ไหนที่ยังมีชีวิตอยู่ถึงตอนนี้นะ แกไม่กล้ารับคำท้ารู้แกขี้ขลาดกันแน่ฮะ ถูกต้องเจ้าเป็นคนรักษาข้า และช่วยเหลือตระกูลลูเอาไว้ เดิมทีข้าตั้งใจจะให้เจ้าแต่งงานกับหลานของข้า แต่ว่าเจ้ากลับปฏิเสธข้า ผู้ใดที่กล้ากำเหิมกับตระกูลลูผู้นั้นจะต้องถูกทำลาย ข้าพูดได้เพียงแค่ว่าเจ้าต้องได้รับโทษ